ยังไง อุ้ยกันได้ วันนี้นะผมจะมาจบเกมด้วยตัวละครบูสมาดูกันว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง NN วันนี้อยู่กับพี่นายกับพี่นิ้งเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาเล่นคลาสใหม่กันทั้งคู่เลยของพี่นิ้งจะเป็นตัวที่มีแผนที่นะครับของผมจะเป็นตัวโล่โอเค เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเล่นกันยังไง ไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับก็ตัดไม้ก่อน ในตัวละครของพี่นิ้งนะก็จะมีกระเป๋าได้เจ็ดอันเลยนะเริ่มต้นก็ถือว่าดีนะ ก็วันแรกไม่ต้องทำอะไรมากตัดไม้อย่างเดียวครับ ดูซิว่าสองตัวนี้จะจบเกมได้ไหมนะ ตัวละครใหม่นะทุกคนจะได้ของมาสองอย่าง คือจะมีเข็มทิศให้มาหนึ่งอัน แล้วก็จะมีแผนที่มาอีกหนึ่งอัน เท่ากับว่าต้นเกมเราก็จะใช้ได้เลย โดยไม่ต้องเอาไม้ไปใส่เครื่อง วันแรกก็หาเท้ากระต่ายหนังหมาป่าไปก่อนเลยทุกคน แต่ประเด็นเนี่ยแหละคือว่ามันตัวพวกเนี้ยมันจะให้ขวานมาเริ่มต้นไงแล้วเราต้องเอาขวานไปตีหมาป่ากับตีกระต่าย เข้ากลางคืนแล้วนะทุกคน แต่ว่าผมยังไม่เจอเท้ากระต่ายเลยตอบน้อยน้อยขวานนั่นแหละทุกคนขวานมันตีช้าเนาะถ้าเรามีแบบอย่างอื่นนะ มันก็จะตีไวอย่างเช่นที่ผมเล่นปกติผมก็จะเล่นคลาสแวมไพร์มันก็จะง่ายหน่อยสำหรับต้นเกมอะเนาะทุกคน เอ้ยได้กระสอบแล้วเฮ้ยโชคดีว่ะได้กระสอบ อย่างนี้เราเอาขากระต่ายไปแลกอื่นได้ แต่เราอยากได้หนังหมาป่ามาลองทดสอบโล่ดูก่อนว่ามันใช้ยังไง เฮ้ย เฮ้ยผมยังโดนกัดอยู่เลย <laughs> ชิบหาย มันต้องใช้กับตัวตีไกลปะเนี่ยพวกลัทธิอะ ตีใกล้ไม่น่า work แล้วถ้างั้น เอาเท้ากระต่ายมาแลกก็แลกเป็นขวานก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตัดไม้ได้ง่ายๆ และเอาไว้ตีหมาป่ามันจะตีแรงขึ้นหน่อยด้วยเดี๋ยวมาดูนะหมามาห้องห้องมาเร็วตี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 เห็นไหมมันจะแรงขึ้นหน่อย แต่มันก็ไม่ได้แรงขึ้นเยอะนะถ้าอยากได้แรงก็ต้องหอกแหละเราก็ต้องเอาหนังหมาป่าเนี่ยไปแลกหอก แต่ประเด็นคือว่าจะหาได้ไหมผมชอบนะไอ้ตรงที่ว่าโต๊ะทำอาหารนะเพราะวันที่เจ็ดมาเราจะรวยแบบรวยเลย แต่ว่าอันนี้มันจะจนๆหน่อยโอเค ในเมื่อเรายังไม่ได้ผิวหมาป่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฟาร์มอย่างอื่นดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเรารอไป drop พร้อมกับช่วยเด็กคนแรกส่วนมากเด็กคนแรกมันจะ drop โอ้ยหนังหมาป่าใครเนี่ย นี่คุณนิ้งเขาก็หาไฟฉายมาให้ผมด้วยนะใช้เลยแต่หนังหมาป่าเนี่ยเขาหามาเราก็จะโดเลย <laughs> ไปฟาร์มกันต่อครับทุกคน ปกติผมไม่ค่อยชอบ เฮ้ย อะไร <laughs> ทุกคนดูดิ เอาคืนไปเอาคืนไป โอ้โห อะไรครับเนี่ยโดนิดโดหน่อยก็ไม่ได้นะคนดูผมอยากได้ปืนก่อนเดี๋ยวจะไม่ก็หอกจะได้ไปช่วยเด็กคนแรกขอหอกได้ไหมล่ะฟาร์มกันต่อขอหอกได้ไหมขอหอกได้ไหมขอร้องล่ะ โอเคแบบนี้คุยกันได้มีกล่องไหมเอ่ยมีกล่องอุ้ยมีกล่องทองว่ะขวานแดงได้ไหมล่ะ อุ้ยถุงยักษ์โอเคคุยกันได้ไปดึกแล้วกลับฐานดีกว่าพรุ่งนี้ไปช่วยเด็กช่วยเด็กก่อนช่วยเด็กก่อนมาให้หมดแหละห้าตัวไม่เคยกลัวหรอกมา โอ้สามเลยเหรอ สามก็สามมาสิมาสิ หนังไม่ drop เลย หนังอยู่ไหน หนังอ่ะหนังอ่ะ โอ้ไม่ drop สักอัน ท้อแท้เปิดกล่องก่อนครับค่อยช่วยเด็ก ขอปืนได้ไหมล่ะเออขอปืนเออมันต้องอย่างนี้ขออะไรได้อย่างนั้น เออต่อไปขอขวานแดงก็ให้กันหน่อยขวานแดงก็ได้เหล็กก็ได้ให้กันหน่อยมันจะมีเวลาเล่นเกมนะทุกคนมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นตัวภาระอ่าถ้าถ้าเพื่อนใครเป็นอย่างนี้แท็กมากันได้เลยนะทุกคนในในแบบนี้มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยนี่เทคนิคการหยิบของนะทุกคนเวลาเราจะหยิบใช่ไหม เวลาแบบโดนไล่อย่างเงี้ยหยิบอย่างงี้ก่อนให้มันขึ้นมาก่อนแล้วกดเก็บเอ๊ะจะง่ายกว่าเห็นไหมเวลาโดนไล่แล้วเราหิวอะหยิบแล้วกินอย่างเงี้ยง่ายกว่า ดีกว่าเราต้องไปหยุดอย่างนี้ใช่ปะนี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับผมไปช่วยเด็กคนที่สองกันดีกว่าทุกคนระหว่างทางก็แวะได้ก็แวะนะเปิดกล่องไปเรื่อยเผื่อแบบมีอะไรดีๆบ้างแต่ส่วนมากมีแต่กล่องไม้อุ้ยฟ้าผ่าแน่กูดูจากทรงและเหมือนรู้สึกว่าจะตายยังไงไม่รู้เลยลงมาก่อนตัวนึงอะลงมาเออตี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 มาดิมาดิเคยกลัวที่ไหนอะมาอีกตัวนึงอะมา มาตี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 มีโหดกว่านี้ปะเด็กคนที่สองมันก็ง่ายอย่างเงี้ยแหละครับทุกคนมันจะไปยากตรงหมีเนี่ยแหละหมีน่ากลัวตองโฮเปิดแล้วก็ขอตัวนะครับทุกคนต่อให้เลือดเราไม่พร้อมเราก็โดดใส่แล้วมาสิมาสิล่ะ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 อู้เจ็บเจ็บเจ็บถอยก่อนลืมไปว่าไม่ใช่แวมไพร์แวมไพร์มันจะหิวนะเอ้ยไหนๆก็ขอลองหน่อยเว้ยโล่เว้ย โล่อยู่ไหนวะ นี่ ยังไง อุ้ยกันได้กันตัวยิงไกลได้อย่างเดียวเอาใครตายเนี่ยตายได้อย่างไรโดนลงไปเลยตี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 โอ้ยมันโดนผมทุกดอกเลยอ่ะจะขอเคลียร์ตัวตีไกลก่อนวะ ตัวตีไกลเนี่ยน่าโดน มาตัวตีใกล้อ่ะไม่เคยกลัวหรอกมา มา เก็บกระสุนไปแล้วลบปุ๊บโอ้ยตัวตีไกลชิวแหละแบบนี้ ยิงมาเลย ยิงยิงมาเลยยิงมาเลยหลบหลบได้เว้ย นี่เดี๋ยวผมบอกเทคนิคทุกคนเทคนิคสับปืน ดูนะเอาเอามันเห็นก่อนวะ เออยิงเล่นๆไปก่อนแล้วกัน นี่ผมบอกเทคนิคสับปืนทุกคน เอางี้ได้ไหม เอาปืนเนี่ยไปไว้ตรงที่ถนัดสามกับสี่นะ ยิงปึ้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 งนี่เป็นไงล่ะโคตรไวเห็นไหม กล่องแดงขอแค่เลื่อยพอไม่เอาโล่จราจร อู้ได้เกาะเอาไว้ก่อนก็ได้วะสู้กับหมีนี่ทุกคนวิธีครับเครื่องทำอาหารอัตโนมัติทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมมาบอกอีกทีนึงเผื่อสำหรับมือใหม่ประมาณกลางหม้อกดได้เลยนี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะเห็นไหมเราก็เอาอาหารใส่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 เข้าไปแต่ถ้าให้ดีทุกคนดูสูตรนี้ซัดเข้าไปลึกๆหน่อยประกบเลย นี่แล้วเราก็หยิบช่องอาหารจากช่องกลางตรงนี้นะปิดเลยโอเค เราจะมาครับสิ่งต่อไปก็คือแป้งผักนี่วางตรงนี้เลยเป็นแนวนอนดีกว่าปะเออแนวนอนดีกว่าไกลๆขึ้นหน่อยแล้วกันโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กคนที่สี่กันแต่ขอหาของก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังกากอยู่เราไม่มีของไปช่วยเด็กคนที่สี่ปืนมีอยู่แค่หกนัดทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ถ้ามีแบบ คาร์ดใส่บอกนะเนี่ยจัดการแวบแวบเดียวเลยนี่มีทั้งหมาอีกดูดิมันไล่เราอีกแล้วแล้วหมาอย่างเยอะ วางให้หมดแปดอันผมวางหมดเลยเรามีปืนอยู่หกนัดยิงก่อนเลยนัดหนึ่งมาก่อนตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่มาว่ะ เฮ้ยเสียฟรี เฮ้ยมาแล้ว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  นี่ตรงนี้เลยปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้โอ้โหสูตรเรามันก็เกินคนว่ะ บอกเลยโอ้ยเดี๋ยวจะต้องกลางคืนเนี่ยต้องกลับก่อนนะเนี่ย มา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 ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ยอย่างนี้ชิวอย่างนี้ชิวบอกเลยตัวนึงอีกตัวนึง เฮ้ยอย่าหมานะ เอออุ้ยก็ได้อยู่ หมาเนี่ยมาดิมาดิมึงเสือกทุกเรื่องจริงๆ อีมึงงี้ป่ะ จะฆ่าหมีเว้ย มานี่ อ่ะติดต้นไม้อีกมึง โอ้โหชีวิต ตัวนี้ก็ได้ มา มา จึบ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  มาสิตัวนี้ก็ได้มา จึบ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 โอ้โห มาวิ่งมาวิ่งมาเสร็จแล้วดิแบบนี้จึกจึกจึกโอ้โห กล่องแดง จะได้อะไรเอ่ยเลื่อยไหมนะ โอ้โห เลิกคุยเลยแบบเนี้ย โล่เรามีอยู่แล้วเราไม่ต้องการเลยไอ้โล่จราจรเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ ทำอะไรไม่ได้เลยโล่อย่างกากกากจริงนะโล่จราจรนะทุกคนโอเคตัดภาพมาวันที่แปดสิบสองแล้วทุกคนผมก็จะทำรั้วล้อมรอบให้ได้แต่ว่าตอนนี้ไม้ไม่พอ ก็พยายามเติมไม้กันอยู่นะตอนนี้ ไอ้พวกลัทธิมาแน่แต่ว่าอาจจะจบเกมก่อนด้วยซ้ำก่อนที่ว่าเราจะทำรอบให้ได้ก็ผมมาเล่นให้ดูเก้าสิบเก้าคืนนะครับว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันจบเกมได้ไหมก็ถ้าเล่นดีๆมันก็จบได้แหละทุกคนแต่ แนะนำนะถ้ามีห้าสิบเพชรจะซื้อตัวเนี้ยอย่าเลยไปซื้อเก็บอีกห้าสิบเพชรไปซื้อเอเลี่ยนดีกว่าเล่นง่ายกว่าเยอะตัวของคนนี้นะครับมันจะอยู่ที่ห้าสิบเพชรก็ไม่แนะนำเกิดมามันให้แค่แผนที่แล้วก็เข็มทิศแล้วก็จะได้กระเป๋าเพิ่มมาอีกสองช่องนะครับถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าถ้าเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะมันก็ได้เอเลี่ยนแล้วอ่ะไปเอาเอเลี่ยนดีกว่าทุกคนอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่ส่วนมากกดโซโล่หรือไม่ก็กดคู่นะครับแต่ถ้าสมมติใครมีพวกมีตี้มีอะไรเงี้ยผมแนะนำเล่นได้สำหรับคนที่แบบว่ามีตี้กดห้ากดสี่อยู่แล้วอ่ะก็แนะนำซื้อได้ครับตัวนี้แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นนะเป็นพวก introvert อ่ะก็อย่าซื้อเลยไม่คุ้มเก็บตังค์ซื้อนู่นแวมไพร์ไซบงไซบอกนู่นดีกว่าโอเคตัดภาพมาวันที่เก้าสิบเอ็ดกำแพงก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่ไหวแล้วทุกคนขอทำขอใช้สูตรที่แบบคนอื่นเขาทำกันหน่อยนะเห็นคนก็ทำกันไปเลย <laughs> ฉันว่ากอก ผมก็เพิ่งทำคลิปไปนะว่าห้ามทำแบบนี้เนี่ยไม่เป็นไรเหล็กเราเหลือเยอะทุกคนแล้วเราก็ทำแบบนี้นะ ที่เก็บไม้เอาไว้เยอะใช่ปะพอเราทำชั้นวางของปุ๊บเราเอาที่เก็บไม้เนี่ยมาดักมันก็จะเข้าที่เก็บไม้ ถ้ามันไม่กระโดดข้ามไปมันเข้าที่เก็บไม้แน่ มันกระโดดปุ๊บมันต้องเดินลงทุกคนเนี่ยแบบนี้เราก็ไปยิงมาจากข้างนอก เดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินเข้ามาเดินเข้ามาสิเอ้ย มันเข้ามาได้ไงวะ <laughs> ที่เก็บไม้ใช้ไม่ได้ทุกคนอย่าไปใช้ตัวนี้อย่าไปใช้ เฮ้ยโอ้โดนยิง ตัวเดียวตัวเดียว เอ้ยไม่โดน นี่ไง โอเคทุกคนก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยแล้วก็อย่างสุดท้ายไม่แนะนำนะครับอย่าซื้อถ้าเล่นคนเดียวอย่าซื้อเด็ดขาดแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนซื้อได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวละครใหม่สองตัวก็อย่าซื้อแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนซื้อได้โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ